ใครที่ชอบลงทุนแล้วได้กระแสเงินสดที่ดีกว่าหุ้นปันผลนะครับคำตอบก็คือต้องลงทุนในอสังหาให้เช่านะฮะเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เคยมีคอนโดให้เช่าอยู่ย่านพระราม 9 อโศกนะครับข้อดีที่ผมชอบในการลงทุนตรงนี้เนี่ยก็คือเรามีกระแสเงินสดเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะนั่นก็คือผู้เช่าอาจจะทำลายทรัพย์สินก็ได้นะครับหรือว่าเราไปเที่ยวอยู่นะครับผู้เช่าอาจจะโทรมาบอกว่าท่อประปาแตกเราก็ต้องเข้าไป maintenance อะไรแบบนี้แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับกับโครงการ Cassia Rama 9 Bangkok นะครับโดยโครงการการันตีผลตอบแทน 5% ต่อปีในช่วง 5 ปีแรกนะครับและปีที่ 6-15 นะครับจะเป็นในลักษณะของ profit sharing นะครับก็คาดว่าจะได้ผลตอบแทนอยู่ในช่วง 6-8% ต่อปีซึ่งถือว่าเป็นยิวที่ดีเลยโครงการนี้เหมาะกับนักลงทุนที่ชอบได้กระแสเงินสดนะครับและอยากมีอสังหาเป็นของตัวเองนะครับและยังมีโอกาสที่จะได้ Capital Gain ในอนาคตนะครับจุดเด่นที่น่าลงทุนนะครับอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพสูงนะครับติดถนนพระราม 9 ใกล้กับเซ็นทรัลพระราม 9 สถานี MRTA ซึ่งเป็นทำเลที่มีโอกาสที่มูลค่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตบริหารโดยมืออาชีพนะครับเพราะว่า Cassia เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลกภายใต้เครือโรงแรมหรูบันยันกรุ๊ปนะครับซึ่งเราจะไว้ใจได้ทั้งเรื่องของคุณภาพการบริการแล้วก็การบริหารอย่างมืออาชีพดีไซน์ห้องหรูทันสมัยนะครับทุกห้องจะเป็น2ชั้นนะครับมีเพดานสูงถึง 4.4 เมตรซึ่งไม่เหมือนกับห้องพักของโรงแรมทั่วไปนะครับให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวในปัจจุบันนักลงทุนจะไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องจุกจิกนะครับเพราะว่าทางโครงการจะดูแลห้องให้พร้อมปล่อยเช่าอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยนะระยะเวลาสัญญาเช่ายาวถึง15ปีนะครับยาวนานพอที่จะให้สินทรัพย์เรามีมูลค่าเติบโตให้เรามีกำไรจากการขายต่อด้วยนี่เป็นโอกาสลงทุนในห้องโรงแรมระดับ World Class กับ Cassia Rama 9 Bangkok ราคาเริ่มต้นเพียงแค่5ล้านบาทนะครับสนใจโทร 1306 ได้เลยนะครับ